วิธีการใช้ปากกาฉีดอินซูลิน TOUJEO SoloStar ปากกา TOUJEO SoloStar ประกอบด้วยยาอินซูลิน glargine 300 ยูนิตต่อมิลลิลิตร เป็นสารละลายสำหรับฉีดในปากกาพร้อมฉีด ประเภทของอินซูลินเป็นชนิดออกฤทธิ์ยาว เวลาที่แนะนำฉีดวันละครั้งเช้าหรือก่อนนอน วันหมดอายุ หลังจากเปิดใช้ครั้งแรก สามารถใช้ปากกาได้ไม่เกิน 6 สัปดาห์ การเก็บรักษา ก่อนเปิดใช้เก็บไว้ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส หลังจากเปิดใช้อยู่นอกตู้เย็นได้ 6 สัปดาห์ ส่วนประกอบของปากกาประกอบด้วย 3 ส่วน ได้แก่ ปลอกปากกา ตัวปากกา และหัวเข็มฉีดยา ท่านจะมองไม่เห็นกระบอกสูบจนกว่าจะฉีดยาไปแล้ว 2-3 ครั้ง การเตรียมและการใช้ปากกาฉีดอินซูลิน TOUJEO SoloStar ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบปากกายาฉีด เริ่มต้นด้วยล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด เช็ดมือให้แห้ง นำปากกาด้ามใหม่ออกจากตู้เย็นก่อนการฉีดยาอย่างน้อย 1 ชั่วโมง เพราะการฉีดอินซูลินที่เย็นจะทำให้รู้สึกปวดมากขึ้น การเก็บอินซูลินที่ยังไม่ได้ใช้จะเก็บไว้ในช่องธรรมดาตรงกลางของตู้เย็น ตรวจสอบชื่อยาและวันหมดอายุของยาที่ระบุไว้บนฉลากของปากกา จากนั้นดึงปลอกปากกาออก และตรวจสอบความใสของยาอินซูลิน ห้ามใช้ปากกาหากพบว่ายาอินซูลินขุ่น มีสี หรือมีอนุภาคปนเปื้อน
หยิบเข็มอันใหม่และลอกแถบผนึกหัวเข็มออก จับเข็มให้ตรงและหมุนเข็มเข้าไปประกอบจนแน่นสนิท ระวังอย่าหมุนแน่นเกินไป
ดึงปลอกนอกของเข็มออก เก็บไว้ใช้ภายหลัง ปลอกในทิ้งลงถังขยะ
ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าท่านได้รับยาอินซูลินในขนาดที่ถูกต้อง เลือกขนาดอินซูลิน 3 ยูนิต โดยการหมุนปรับขนาดยาจนกว่าเข็มแสดงขนาดยาจะอยู่ระหว่างเลข 2 และเลข 4
ซึ่งการเช็คยา 3 ยูนิต จะทำเฉพาะเวลาเปลี่ยนปากกาด้ามใหม่ทุกครั้ง
กดปุ่มฉีดยาจนสุด เมื่อมียาอินซูลินหยดออกมาที่ปลายเข็ม แสดงว่าปากกาของท่านสามารถใช้งานได้ปกติ
หากไม่มีอินซูลินหยดออกมา อาจลองทำซ้ำประมาณ 3 ครั้ง หากทำซ้ำแล้วยังไม่มีอินซูลินหยดออกมา แสดงว่าอาจมีการอุดตันของเข็มเกิดขึ้น อาจแก้ไขสถานการณ์ดังนี้ ฟองอากาศในน้ำยาอินซูลินเป็นเรื่องปกติที่อาจเกิดขึ้น สามารถใช้งานต่อได้ไม่เป็นอันตรายต่อท่าน ขั้นตอนที่ 4 เลือกขนาดยา ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีเข็มฉีดยาประกอบอยู่ และขนาดยาถูกกำหนดไว้ที่เลข 0 หมุนปรับขนาดยาจนกว่าเข็มแสดงขนาดยาจะตรงตามขนาดที่ท่านต้องการ ตัวอย่างเช่น แพทย์สั่งฉีดยาตอนเช้า 30 ยูนิต ให้หมุนไปที่เลข 30 หากหมุนเลยท่านสามารถหมุนย้อนกลับได้ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมต่อการฉีดยาอินซูลิน ได้แก่ ต้นแขน หน้าท้อง และต้นขา โดยบริเวณที่นิยมฉีดคือหน้าท้อง เนื่องจากมีการดูดซึมดีที่สุด และมีความสะดวกต่อการฉีดมากที่สุด ตำแหน่งในการฉีดให้ฉีดห่างจากสะดือประมาณ 2 นิ้วมือ ไม่ฉีดบริเวณเดิมซ้ำๆ ควรเลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งให้ห่างจากบริเวณเดิมประมาณ 1 นิ้ว และหมุนตามเข็มนาฬิกา ทำความสะอาดบริเวณที่จะฉีดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ใช้มืออีกข้างดึงผิวหนังที่จะฉีดให้สูงขึ้น แทงเข็มในลักษณะตั้งตรงหรือประมาณ 90 องศา วางนิ้วโป้งลงบนปุ่มฉีดยาดังภาพ กดปุ่มฉีดยาลงจนสุดและค้างไว้ เมื่อท่านเห็นเลข 0 ให้นับ 1-5 ช้าๆ เมื่อครบเวลาค่อยๆ ถอนเข็มออกจากผิวหนัง จากนั้นสวมปลอกนอกกลับเข้าไปยังบนเข็มและหมุนเข็มออกจากปากกา ห้ามนำเข็มกลับมาใช้ซ้ำ โดยทิ้งเข็มที่ใช้แล้วลงในภาชนะที่ป้องกันการทิ่มทะลุ เช่นขวดน้ำ ปิดปลอกปากกากลับที่เดิม ห้ามนำปากกากลับไปเก็บในตู้เย็น คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ควรนวดหรือคลึงบริเวณที่ฉีดยาหลังฉีดยาเสร็จแล้ว ห้ามเช็ดแอลกอฮอล์ที่ปลายเข็ม ปากกาที่ใช้แล้วไม่สามารถนำมาใช้อีกได้ ให้นำไปทิ้งถังขยะติดเชื้อ ทำความสะอาดปากกาโดยเช็ดผ้าเปียกปิดหมาดๆ ห้ามนำไปแช่หรือล้างน้ำ ปิดปลอกปากกาทุกครั้งก่อนนำไปเก็บ ห้ามผู้อื่นใช้ปากการ่วมกับท่าน